สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ปริญญาบริหารธุรกิจ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ท่านผกามาศเอื้อชูยศ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ แล้วท่านนะครับมีวิธีการใดบ้างครับที่ทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ครับ
เอ่อ ดิฉันประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยความขยัน อดทน ซื่อสัตย์ แล้วก็วางแผนการทำงาน ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตนเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ หลังจากประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก็ได้ อุทิศเพื่อทำความประโยชน์ให้กับสังคม โดยการสนับสนุนบริจาคเงินให้กับ นัก นักเรียนที่โรงเรียนขาดแคลน แล้วก็ เอ่อ แต่ละปีเนี่ยค่ะ มีช่วย มี มีส่งนักศึกษาของมทรล้านนา สิบถึงสิบห้า คน ช่วยในการค่าเทอม ค่าที่พัก แล้วก็สถานที่ทำงาน จนจบปริญญาตรี แล้วก็ สำหรับ สังคมเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ ก็สนับสนุน เอ่อ บริจาคทรัพย์ ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ สร้างห้องปลอดเชื้อให้กับโรงพยาบาล สำหรับทนุบำรุงศาสนา บริจาค พุทธศาสนาทุกๆปีนะคะ เนื่องจากที่มีโควิดปี หกสอง จนถึง หกห้า ดิฉันได้วางแผนการการค้าขายแล้วก็เรื่องการเงินมาอย่างดี ทำให้ทางบริษัท มี อุปสรรคบ้าง แต่ว่าไม่เคยลดเงินเดือนลูกน้องเลยค่ะ
อย่างสุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านนะครับได้กล่าวแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่จบใหม่ในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคนนะคะ แล้วก็จะให้ข้อคิดสำหรับบัณฑิตที่จบใหม่ ว่าถ้าจะประสบความสำเร็จ จะต้องขยันอดทน มีความซื่อสัตย์ แล้วก็ต้องมีการรับผิดชอบในการที่จะได้รับการทำงานในอนาคต ไม่เลือกงาน แต่งานที่ทำจะต้องเป็นงานสุจริตเท่านั้น สำคัญที่สุดก็ต้อง ศึกษาหาความรู้ต่อไปเรื่อยๆ และมีการวางแผนในการออมทรัพย์ เพราะว่าเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอนาคตจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้น
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผกามาศเอื้อชูยศมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ